อ่าแล้วนอกจากพระเครื่องเนี่ยครับหลวงตามีคนเขาถามพวก อ่าเครื่องรางของขลังนะครับ อย่างเช่นพวกอ่าตะกรุดบ้างพวกอะไรพวกที่เป็นเครื่องรางต่างๆนะครับ
อันนั้นมัน อันนั้นมันเรียนเฉพาะทาง
ครับ
เหมือนหมอเรียนเฉพาะทางหลวงตาไม่ได้เรียน
อ๋อ
คนที่เรียนทำตะกรุดจะเฉพาะทาง
ครับ
แบเกียจะแบ
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้ก็เฉพาะทาง
อย่างพวก
หรืออะไรก็ตามที่เป็น เขาเรียกอะไรอะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เครื่องราง
เครื่องรางอะ
ครับ
มันต้องเรียนมา แต่ไม่ได้เรียนหลวงพ่อไม่ให้เรียน
อื ม ไม่ให้เรียนนะครับ
อยู่กับพระนะอยู่กับใจสนาคมนะ
ครับ
เองอยากได้อะไรก็ได้ ผ่านที่เองได้หมดแหละ
ครับ แต่วิชาพวกนั้นก็มีอยู่จริงๆครับ
ก็มีนะทุก
อย่างพวกสิงห์พวกอะไรที่เป็นสัตว์อะไรต่างๆนะครับ
มีฮะมีมีพลังงาน
ครับ
เพราะเวลาเราสักในสมัยโบราณเขาก็จะฟันเลย
โอ้
อ้าว
ลองพิสูจน์เลยครับ
ก็ลองเลยฮะพอสักแล้วก็เป่าพวดก็เป็นลิงไปเลยถ้าสักลิงอะ ลิงก็ขึ้นเลยอะ
ครับ
ถ้าสักเสือก็โห้งโห้งเลยอะ <laughs> เขาก็ทำอย่างนั้นนะสมัยโบราณโน่น แต่สมัยนี้ครูบาอาจารย์มีหรือเปล่า อย่างหลวงพ่อเปิ่นใช่ไหม อย่างนั้นน่ะ พอสักแล้วก็อาการจะเกิดเลย ไม่รู้ว่าลิงครอบจิตเราเลยอ่ะ เราก็จะเป็นลิงแหละ
อ่ะทีนี้ผมสงสัยครับหลวงตาถ้าเกิดเราสักไปแล้วนะครับ พอเราตายไปนะครับไอ้อักขระความขลังหรือมนต์ต่างๆเนี่ยมันติดอยู่ที่กายเราหรือมันเข้าไปที่จิตเรา
มันไม่ได้ไปที่เราหรอกฮะ มันก็เสื่อมสลายไปนะทุก
อ๋อเสื่อมไปตามธาตุเนี่ยครับ
แต่บางอักขระนี่ ไฟไม่ไหม้นะ
อ๋อ
มีพระที่วัดป่า ดาราภิรมย์สมัยที่หลวงตาอยู่นะ เผาสามฟืนยังไม่ไหม้เลย
ตรงที่สักยันต์น้อยนะครับ
ใช่ ไฟยังไม่ไหม้เลยลองคิดดูเลย <laughs> ต้องไปเอา มิถิกรรมอะไรไม่รู้ไปเรียกเพื่อนมันมา มาลดมาอะไรมาถึงจะไหม้อะ ดังนั้นไม่ไหม้มันก็เปลืองฟืนไปแหละ <laughs> มันดำหมดแล้วแต่มันไม่ไหม้อะ แต่ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนหลวงพ่อไม่ให้เรียน
ครับ
ท่านให้เรียนเนี่ยอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอยู่กับพรหมวิหารเนี่ย ท่านถ้าจิตเองบริกรรมอยู่กับตรงเนี้ย ใช้เวลาไม่นาน คลื่นพวกนี้ก็อยู่กับสายใยก็จะอยู่เอง เวลาคิดอะไรทำอะไรพูดอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะสายใย ง่ายนะตุไม่ใช่ยาก <laughs> ง่าย ไอ้ทุกวันนี้เขาทำ เขาไปฝึกกรรมฐานกันหลวงตายัง น่าเสียดายเลย จริงๆพุทธศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ศาสตร์ที่จะซับซ้อน ไม่ใช่จะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก มันต้องเดินมันต้องอะไรโอ้ ลำบากเห็นแล้วก็โอ้ เศร้าแล้วเกินยายคนเนี้ย <laughs> ธรรมะเป็นธรรมชาติไง
ครับ
มันต้องอารมณ์ดี อารมณ์ดีไปไหนคลื่นที่ดีก็มาที่เราหมด ดีไม่พอนะนะบริกรรมด้วย
อ๋อครับ
ยิ่งบริกรรมจักรพรรดินะโมพุทธายะไปเรื่อยเนี่ยโอ้มาหมดแล้ว มาไม่มาเปล่าแล้วไปตาม
ครับ
คลื่นที่เรามอง คลื่นที่เราสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย
ครับ
ให้พิสูจน์ลักษณะนี้สมอง เวลาสวดมนต์เนี่ย สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญใช่ไหมเราบันทึกแรกๆเนี่ย พอหลายปีเขาแล้วเนี่ยเราก็บันทึกนี่แหละแต่ว่าเรา มองไปที่คนมองไปที่ วิญญาณรู้สึกวิญญาณพวกเนี้ย แล้วแต่เรา
ครับ
นึกถึงเพื่อนเราก็ได้ให้มัน ให้มันฝันในเราเอาประมาณเนี้ย อุ้ยมันพิสูจน์ง่ายไม่ยากหรอกว่ามันไปจริงไหม
ครับ อืม
มัวแต่เล่นมัวแต่คุยมัวแต่เล่นโทรอะไรนี้ไม่มีทางหรอก
ครับ
ยาก
คือยิ่งปฏิบัติมันต้องยิ่งอารมณ์เบาอารมณ์ดีนะครับ
อารมณ์เบาอารมณ์ดีขึ้นของความดี ไม่ว่าที่ไหนไปไหนขึ้นความดีแถวนั้นมาหมดเลย
ครับ
รู้ด้วยนะเขาทำอะไรตรงนี้ดีดีไม่ดีเขาทำอะไร
การมองเห็นสิ่งต่างๆมันก็ทำให้เราพิจารณาเป็นปัญญาเงี้ย
มันเป็นความรู้สึกอะ
ครับ
บางคนก็เป็นภาพบางคนก็เป็นความรู้สึก
ครับ อย่างบางคนปฏิบัติธรรมไปมากๆทีนี้พอเห็นนู่นเห็นนี่มันเป็นการเห็นและไปติไปตำหนิซะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ได้นะตุ๊
ครับ
ท่านท่านอธิบายถ้าเองเห็นพระเองก็กราบท่าน
อื
ถ้าเองเห็นพระเองก็กราบเองเห็นอะไรเองก็เองวิญญาณเองก็แผ่
ม ครับ
แม้แต่ฝันก็ต้องแผ่ ถ้าไม่แผ่ในความฝันฝันเองก็ สะดุ้งตื่นเองก็แผ่ย้อนหลังนะ ไม่รู้ว่าบุญที่เองทำเองสามารถจะน้อมมาปัจจุบันแล้วแผ่ไปไปใหม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะมันมีพลังงานอยู่แล้ว
คือทุกเรื่องราวในความฝันแต่ละคืนของเราตื่นมาต้องแผ่ทุกครั้งนะครับ
แผ่ แผ่
แล้วถ้าฝันดีอย่างฝันถึงพระฝันไปทำบุญ ก็ต้องแผ่
จะแผ่ก็ได้ จะโมทนาบุญก็ได้
อ่าครับ
แล้วแต่
อืม แต่คนฝันแล้วก็ชอบฝันอย่างนี้หมายความว่าอะไรจะสื่อยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เยอะอย่าง เยอะอย่างแล้วแล้วหรือ
ครับ อืม
หลวงพ่อท่านสอนว่าทำอะไรอย่าให้ใครรู้
ครับ
ทำอะไร พยายามอย่าให้ใครรู้ เพราะมันเป็นคลื่นสองสองคลื่น คลื่นมันจะกลับมาที่เราสองคลื่น เขาพูดดีอ่ะนึกดีก็โอเคอ่ะ
ครับ
ถ้าคลื่นที่ไม่ดีอ่ะมันจริงหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็มันไม่ได้แล้ว
อ่าจะเปิดร้านใหม่นะครับหลวงตาจะบอกหลวงปู่ยังไงให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆครับ
อ้าวยกร้านให้หลวงพ่อดิ ร้านหลวงปู่นะคะไม่ใช่ร้านหนู อืม ไม่รู้ผลกำไรก็ทำบุญ กำไรมากก็ทำบุญมากกำไรน้อยก็ทำบุญน้อย
ครับ
ไม่มีกำไรก็หนูก็ไม่ได้ทำบุญนะ <laughs> ถ้าขาดทุนก็ไม่มี ก็บอกสิ
ครับ แล้วอย่างถ้าเกิดว่าออกรถใหม่นะครับ
ออกรถใหม่ก็ยกให้ท่านไง
ครับ
ก็รูปลักษณ์ท่านไปติดไว้
อืมครับ
มันก็มีมั่งล่ะพูดถึง ใช่ไหม
เราสามารถทำเองได้ครับ เอาประคำไปคล้องแล้ว
ทำทำเองนะไม่ต้องไปวัดไหนหรอก
ครับ
ท่านเองอธิษฐานเอง เราใช้เองไง
อ๋อ
ไม่ใช่หลวงพี่หลวงพ่อท่านจะมาใช้กับเรา <laughs> เวลาขับเราก็ต้อง <laughs> พยายาม
ครับ จะปลอดภัยที่สุดก็ต้องเปิดบทสวดเวลาขับรถนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
ทำไมเราต้องสวดมนต์เปิดบทสวดตลอดเวลาที่เรานั่งรถนะ
อืมมันมีแสงสว่างนะสุ จริงมันมีรูปลักษณ์ของจักรพรรดิรูปลักษณ์ของปู่เนี่ยอยู่ที่รถเราเราเปิดไปตามรูปลักษณ์อยู่นะ รูปลักษณ์ท่านมันเป็นปัจจุบันนะลูก บทสวดมันอาจจะเป็นอดีตแต่ว่ามันมีรูปลักษณ์ปัจจุบัน แล้วเราสวดด้วยเนี่ยปัจจุบันเลยนะ อย่าลืมนะทุกว่า เวลาวิญญาณมันฟังเนี่ย มันไม่ได้ความสว่างก็จริงแต่ไม่ได้ความสุข
ความสบายความเย็นนะ
ใช่ เหมือนเราฟังเพลงเวลานอนนะ
ครับ
เออมันมีความสุขไหม
ฟังเพลงบรรเลง
เออ
สบาย
ตัวไปฟังคนก็ด่ากันเป็นไงอ่ะ
อ๋อ
มันมันก็ มันก็เหมือนกันนะ
ครับ
มันก็ละคลื่นอย่างนั้นเอง ไม่ได้จะไม่มีความสุขเลยไม่มีความสุขมัน มันก็มีบุญในอดีตที่เราทำไปมันก็เข้ามานะ บุญที่เราทำในอดีตอะ มันจะอาจจะเข้าใจยากนะพูดถึง แต่ปัจจุบันนั่นคืออดีตเนี่ย ไอ้การกระทำปัจจุบันมันเป็นอนาคต จริงๆแล้วเนี่ยสาขาที่หลวงพ่อท่านให้สร้างไว้ตั้งแต่ถ้ำตั้งหลายสาขาเนี่ย ถ้าทำจริงๆนะ มันไม่ได้มีกังวลอะไรไง
หมายถึงคนที่ไปอยู่ฝึกตามสาขาต่างๆนะครับ
มันไม่มีกังวลอะไรมันไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร
ครับ
ก็อย่าไป นั่นเดี๋ยว เขาเขาให้กินอะไรก็กินไปเถอะเขามีให้กินเนี่ย
กินได้
ไม่ต้องไปบ่นหรอกไอ้วันนี้ไม่อร่อยวันนี้อร่อยไม่ไปบ่น กินไปเถอะกินแบบแบบจระเข้อะ
ครับ
มันไม่มีลิ้นอ่ะงาบงาบเข้าไป ท้องอิ่มก็พอแล้วไปติดรถ
ครับ
สมัยที่หลวงตา พิจารณาเรื่องจับฉ่ายไข่พะโล้นะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พิจารณานะตู้สมัยก่อนนะ
ก็จะเลือกเป็นสองเมนูนี้ได้ครับ
ใช่ โอ้หลายเมนูให้เลือกเมื่อก่อนเรา ข้าวต้มกับอะไร กับไอ้ นกพิราบ มาเปลี่ยนเป็น มาเปลี่ยนเป็น ไข่พะโล้ ไข่พะโล้นี่เราเราเพิ่มหมูได้ไง แต่เราไม่เพิ่มเพราะคนกิน กินมังสวิรัติก็มีไง มันเต้าหู้เข้าไปประมาณเนี้ย มันเป็นอาหารที่ มันว่าจะว่าดีก็ไม่ใช่จะว่าไม่ดีก็มันกลางๆอ่ะ
ครับ
ถ้ากินแล้วอาจจะติดได้นะ กินนานๆติดนะฮะ
ครับ เพราะตอนแรกหลายคนคิดว่าหลวงตาชอบกินจับฉ่ายไข่พะโล้ครับ
ใช่ไปไหนเขาก็จะถวายจับฉ่ายคาปโลนั่นแหละ ที่จริงกรรมฐานนี่เราฝึกทุกวันเนี่ย มันเป็นเป็นการศึกเป็นการศึกษาการเวียนว่ายตายเกิด ให้เราเข้าใจเรื่องของฐานนะ คำว่าฐานหมายถึงว่าเข้าใจในเรื่องเรื่องของกรรมมาแหละ เรื่องนรกสวรรค์เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะ ให้มันเชื่อได้จริงๆอ่ะ
ครับ
ถ้าเราเชื่อจริงๆเรา ไม่ไม่ไม่ฝึกไม่มีแล้วนะ มันต้องฝึกอ่ะ เพราะมันต้องตายยิ่งยุคนี้ต้องฝึกนะเพราะว่าสายใยเรากับพระเนี่ย มันต้องอย่างน้อยๆต้อง โอ้ต้องหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วล่ะ
ครับ
ถึงจะมีประโยชน์
มีญาติธรรมบอกว่าตั้งแต่สวดบทพระมหาจักรพรรดิมาในชีวิตดีขึ้นมากๆเลยอยากจะขอบคุณหลวงปู่หลวงตาที่ได้มาพบเจอบทสวดนี้นะครับ
ถ้าสวดจริงๆเนี่ยดีทุกคนนะ
ครับ
ทำไมกระจายบทนี้ไปมันถึงโอ้กระจายก็ดี ถ้าใครตั้งใจสวดจริงๆเนี่ย อธิษฐานอะไรก็ได้ฮะ
อธิษฐาน
ใช่บางคนถูกหวยทุกงวดแหละ
แล้วต้องได้ ครับ
บางคนถูกถูกนะถูกใหญ่ๆแต่ไม่ทำบุญไม่ต่อ
อ๋อ
ต่อไปก็ไม่ถูกอีกแล้ว
ครับ
ลืมไง
<laughs> อ่าไม่ได้ใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยหลวงตาเพราะว่าเป็นคนตื่นตื่นไม่ทันนะครับแต่ว่าเป็นคนชอบออกโรงทานเป็นประจำอันนี้มันเหมือนกับบุญมันเหมือนกันหรือไม่นะครับ
โอ้ยิ่งกว่าใส่บาตรอีก
ครับ
ออกโรงทานยิ่งกว่าใส่บาตรอีก
ยิ่งกว่า
โอ้โห
มันอ๋อมันกระจายอย่างเงี้ยนะครับ
คนคนที่มากินน่ะ เขามาจากไหนอ่ะ เขามาสวดมนต์ใช่ไหม
ครับ
เขามาฝึกกรรมฐานใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ รู้หรือเปล่าชาตินี้เขาอาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้
อืม จากอาหารที่เรามา
ใช่ อนาคตเขาอาจจะเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งก็ได้เป็นพระปัจ้เจกก็ได้
โอ ครับ
ไม่แน่นอนหรอก
อืม อ๋อมันเหมือนส่วนรวมมันมันกว้างกว่ามันมากกว่าครับ
ถูกต้องเลยมันกว่าก็เยอะ เรา ใส่บาตรทุกวันน่ะ เปลี่ยนบางหลวงพี่ก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆบางทีก็สึกไปมั่ง
ครับ
อยู่มั่งอะไรประมาณนี้
อืม
มันเป็นทานเจ้า
เป็นหมวดในหมวดทาน
ใช่
อย่างนี้การที่เรารวมคนมาทำความดีได้รวมคนมาสวดมนต์ภาวนาได้มันก็ มีประโยชน์มากประโยชน์ไกลนะครับ
มากฮะ เพราะความสว่างมันพร้อม
ครับ
มันพร้อมมาพร้อมกัน มันเป็นประโยชน์ในส่วนรวม
ครับ
ประโยชน์กับวิญญาณด้วยประโยชน์กับมนุษย์ที่อธิษฐานด้วย
ครับ
มนุษย์ที่เอาพลังงานตรงนี้ไปอธิษฐาน
อืม
มนุษย์ที่รู้อ่ะ
ที่รู้ครับ
เฉพาะคนที่รู้คนไม่รู้ก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
ครับ
คนที่รู้ก็จะปรับไปเรื่อยๆใช่
ปรับตัวเอง ครับ เพราะหลวงตาบอกว่าถ้าไปไหนเนี่ยเราต้องสวดถ้าไม่สวดเราจะไม่ไปนะครับ
ไม่ไป
ครับ ทำไมถึงต้องสวดมนต์นะหลวงตา
มันมีประโยชน์มากกับวิญญาณแถวนั้นนะ
ครับ
มันมีประโยชน์กับ เจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยนะ เพราะเราไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรเขามันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
สังสารวัฏเนี่ยมันเกิดเกิดตายตายทุกลมหายใจเขาออกอ่ะ
ครับ
<laughs> มันเกิดพอดีเลยเราไปพอดีมันก็เลยพอดีเลย
จังหวะนั้นพอดี
อโหสิกรรมกันแล้วกันนะ
ครับ
เอาแน่นอนเพราะเป็นทุกข์ ทั้งสองข้างอาจจะไม่เอาพอมันเห็นสายใยมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยโอ้ เข้าไปกันหมดแล้วกูอยู่ทำไมนะกันน้อมไป
เพราะอย่างเวลาหลวงตาไปงานตามที่ต่างๆจังหวัดต่างๆก็เป็นการรวมคนมากๆมาสวดมนต์การที่คนสวดมากๆเนี่ยหลวงตามันมันสะเทือนหรือมันสว่างไป
โอ้โหมันสว่างมากเลย
รัศมีนี่มันไกลไป
โลกธาตุอะทุก
โอ้
ยกเว้นข้างล่างนะ
ครับ
แต่ข้างล่างก็เปิดเป็นบางครั้งนะ
อืม
แต่เราพูดไม่ได้แค่เอง
ครับ
อย่าบอกโอเวอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ <laughs> เปิดนะทุก เปิดแป๊บหนึ่ง มันสะเทือนโลกธาตุ ลองคิดดูคนหมู่มากนะมันจะเทือนขนาดไหนล่ะ แล้วคนหมู่มากแล้วสวดแล้วเพลินด้วยแล้วสังเกตเวลาไปไหนตอนนี้คน เพิ่มขึ้นมากเลย
ครับ
เพราะเวลาเขาสวดพร้อมกันเนี่ยโอ้โหมัน ก็หึ่มเลยนะทุก คนถึงเวลาเออไปสวดมนต์นะเนี่ยโอ้โหรู้มาจากไหน
ครับ
เต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่มีที่จะยืนอ่ะ ไม่ใช่ไม่มีที่นั่งนะไม่มีที่ยืนนะ
เพราะหลายคนก็ประทับใจจากการที่ไปสวดมนต์ตามงานต่างๆพอเจอการสวดจำนวนมากเนี่ยหลวงตาพอได้สวดเนี่ยพอกลับไปมันเหมือนว่าโอ้มันมีกำลังวังชา
ถูก ถูกต้องนะฮะ
ครับ
มันเหมือนกับชาร์จชาร์จแบตเตอรี่เลย
มาชาร์จแบตชาร์จใจชาร์จจิตครับ
ใช่ ถูก เดี๋ยวไปชาร์จกันที่ขอนแก่น
ครับ
เดี๋ยวไปชาร์จที่วังกะทะ
ครับ
เดี๋ยวไปชาร์จที่สกล
เพราะหลายคนแบตหมดเร็วต้องตามไปชาร์จเกือบทุกงานนะครับ
ใช่ แบตหมดเร็วเพราะ อารมณ์
อ๋อลงครับ
อารมณ์จากผัวมั่งจากเมียมั่งจากลูกมั่งจากสิ่งแวดล้อมทำนั้นอารมณ์แปรปรวนมันก็เลยต้องไปชาร์จชาร์จแบต
ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณนั้น
อายุเยอะเยอะแล้วแบตเลยเสื่อมแล้วชาร์จชาร์จบ่อยนะ
ใช่ ชาร์จ มันปกติใช้งานเยอะใช้งานนานไง
อ๋อใช้งานมานาน
มันต้องชาร์จบ่อย
สะสมเรื่องความเศร้าความเสียใจมาเยอะครับ
ๆโอ้โหมันเยอะมันต้องชาร์จบ่อยๆไง
อ๋อ
เพราะนั้นใครอยากชาร์จแบตก็มาชาร์จที่ยางงามเนี่ย
มาชาร์จกับหลวงตานะครับ
กินนอนสวดมนต์ชาร์จ ชาร์จให้แบตเต็ม
อืม ครับเพราะแบตเราลดลงทุกวันนะ
โอ้โห มอดลงทุกวันนะ
แบตก็คืออายุไขเราเนาะ
มันมันแก่ลงทุกวันนะทุกพร้อมที่จะไปกันไม่ว่าจะเกิดมันเป็น มันเป็นธรรมชาตินะถ้าสวดมนต์ไปเรื่อยๆมันไม่กลัวหรอก ทนเอาหน่อยก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็มาแล้ว โชคดีนะที่นี่ยังไม่มีคนตาย อ้าว โหตั้งหลายปีนี่ไม่มีคนตายนะหลวงตาไปอยู่ถ้ำมึงนะ ปีที่สองก็ตายแล้วตุ ปีที่สองปีที่สามยังไม่ได้ออกจากถ้ำเลย ตัวเท่าแถวนั้นนะเดินมาตายหน้าวัดเนี่ย เออเขาก็เลยเอาศพมาเผาหน้าวัดนั่นนะ ผู้เฒ่าอะนะ ทีนี้ไม่มีพระจำเป็นเป็นนิมนต์หลวงตาอยู่ข้างบนนะ มาเผา เขาเผาเสร็จมืดๆนะตุ๊เขาก็กลับบ้านกันหมดแล้ว
ครับ
เหลือหลวงตาองค์เดียวนะเฝ้า
<laughs>
แล้วมันหอมนะตุ๊
หอมไหม
ตายใหม่ๆเนี่ยหอมนะแล้วอันนั้นมันหน้าฝนด้วย โชคดีฝนไม่ตกวันนั้น <laughs> มันมืดพอดีอะ พอแกมานอนตายเสร็จแล้วเขาก็หามาเลย ฟืนคนละ ด้นสองด้นมาวางวางวางแล้วก็เอาศพแกวางเลย
ครับ
แล้วก็ให้แกให้หลวงตานิมนต์หลวงตาลงมาแล้วก็จุดไฟเสร็จ เสร็จแล้วสักพักเขาก็กลับกันแล้วไง
อ้าว
เขาไม่อยู่
ให้หลวงตานั่งดูศพอยู่นะ
ก็อยู่กับศพนั่นแหละ แล้วมันก็หอมนะตัวเออ
โอ้
ทนไม่ได้เลยต้องขึ้นถ้ำ
ครับ
มันหอมไง
แล้วตื่นเช้า
มันเหมือนย่างเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยเรามาย่างเนี่ยเหมือนกันเพราะใหม่ไง
ครับ อื ม
ตายใหม่ๆไม่น่าอะไรสับเปลือมันถึงเมามันถึงไปเฉือนมาแก้มเหล้าอ่ะ
โอ้
ใช่
มีประโยชน์นะ
ใช่
อ่าครับ เรื่องการอโหสิกรรมนะครับการอโหสิกรรมให้กับคนที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราแล้วเนี่ยครับถ้าอโหสิกรรมไปแล้วเนี่ยกรรมนั้นจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดหรือเป็นโมฆะจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าคนเนี้ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราแน่ๆเราก็ไปขออโหสิกรรมจากเขานะครับ
มันก็หมดแล้วล่ะทุ
ครับ
มันไม่มีสายใยแล้วว่าโหสิกรรมแล้ว แต่จริงๆแล้วเจ้ากรรมนายเวรมันอยู่ที่เรา มันตัดที่เรา
จริงๆคือเราครับ
ใช่
ครับ
เราเราอธิษฐานเลย
ครับ
กรรมเวรอะไรก็ต่างในอดีต ใครที่เคยฆ่าเคยด่าเคยทำอันตรายกับเรา ตั้งแต่อดีตนู้นถึงปัจจุบันนะ จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีข้าพเจ้าอโหสิกรรม
ครับ
ไม่ไม่ต่อ
เพราะดูสายใยจากตัวเราเองที่มันโยงใยไปไหนและมันดีหรือไม่ดีเราก็เลือกตัดอันนั้นนะ
ถูก ถูก ใครเคยไม่เคยอธิษฐานรีบอธิษฐานซะ กรรมเวรทั้งหลาย ในในอดีตเรา อาจจะเคย เขาอาจจะเคยฆ่าเราเนี่ย ฆ่าเราด่าเราตีเราทรมานอะไรทั้งกายทั้งใจเราเนี่ย เราชาตินี้เราอโหสิกรรม ไหนๆก็อย่าติดกรรมกันไปนะในอนาคตเลย
อืม
เอามันจะชาตินี้แหละ
ครับ
แต่บางคนที่หลวงตาฝึกในตอนนี้เขาก็ เขาจะทำอย่างนี้ทุกวันนะตอนที่สวดเนี่ย เขาจะ อธิษฐานหลวงพ่อ ไป เจ้ากรรมนายเวรของหลวงพ่อของหลวงตาและของเขาเอง เป็นหลัก เวลาเขาสวดมันก็จะสัมผัสได้อยู่นะ
อืม
สัมผัสเสร็จเขาก็จะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณมันเป็นไปได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย เพราะสังสารวัฏมันก็เวียนว่ายตายเกิดตลอดเวลาไง เจ้ากรรมนายเวรเราหรือเราทำเขาเขาทำเราเนี่ยมันก็เกิดเกิดตายตายเหมือนเรานะเขาอาจจะตกภูมิข้างล่างถึงเวลาเขาก็ขึ้นมันก็ขึ้นลงลงมันหมดละ มันก็จะมาจ้าเอกันนั่นแหละ
อืมครับ
นะเรามีรูปมีนามตอนนี้เราสามารถจะปรับปรับเลยชาติเนี้ย นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์นะ ประโยชน์มากเลยนะไม่ใช่ไม่มากนะโคตรๆเลยอะ พอหลวงตา อยู่กับหลวงอยู่กับหลวงพ่อท่านบอกเองจะแก้ไข แก้ไขตัวเองให้ได้มากที่สุดในชาตินี้ท่านบอก แก้ไขตัวเองนะ
ครับไม่ได้แก้ไขใคร
แก้ไขในอดีตนี่แหละ
ครับ
ที่มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไปกับเองนะ ในอนาคตเองทำอะไรมันจะไม่มีใครขัด
ไม่มีใครขัด
ใช่ มันไปแล้วไงประมาณนี้
อ่า
แล้วชาตินี้เองก็อย่าไปว่าใครอย่าไปต่อ
ครับ
อย่าไปต่ออีกเลย
<laughs> คือ
แม้แต่ว่าท่านยังไม่ให้ว่าเลย
อ๋อครับ
มันเป็นกรรมแม้ติดหน่อยก็เป็นกรรมท่านบอก
ครับ
เอาเฉพาะความดีก็แล้วครับความไม่ดีก็ทนทนหน่อยนะบอก ทนทำความดีหน่อยอะไรประมาณนี้
ชีวิตมันจะได้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายมาขัดขวาง
ในอนาคต
ครับ
พูดถึง
เพราะฉะนั้นสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ยการตัดสายใยกรรมเราต้องอธิษฐานทุกครั้งนะทุกวันนะ
จริงๆแล้วถ้าสวดนานๆเข้าเนี่ยมันจะไปเองของมันนะ
ครับ
มันจะแก้ไปมันจะเป็นความรู้สึกเองฮะ
อืม
แม้แต่ฝันยังมีความรู้สึกนะ มันยังฝันไม่ดีอยู่นะ
ยังฝันเรื่องราวไม่ดีอยู่
เพราะถ้ามีไง
ครับ
ถ้ามันมีที่เราบันทึกไว้ ถ้ามันไม่มีมันจะไม่ฝัน
ครับ
เพราะความฝันเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันหลับเมื่อไรจะจะฝันหรือเปล่า หลับเมื่อไรยังไม่รู้เลยแต่ฝันไม่ดีเนี่ยใช่
อืม
<laughs> สายใยในอดีตนะ มันเคิมเคิมมันก็ไปแล้วดึงไปแล้ว
ครับ และอย่าง เวลาเห็นคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราแล้วเรายังมีอาการอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่แสดงว่ายังไม่หมดสิกรรมยังมีอาจารย์ถ้าเฉยๆถ้าแผลเขาแล้วมันก็ไม่มีแล้ว
ยังไม่ อ๋อ
ไอ้เจ้ากรรมนายเวรในชาตินี้แหละที่มันเคยด่าเราเราด่าเขาประมาณเนี้ย ถ้าเห็นมันแล้วเฉยๆแล้วก็แผ่เนี่ยมีอารมณ์มีมีความรู้สึกว่ารักอะไรประมาณนี้
ครับ
นั่นมันผ่านไปแล้ว
อ๋อคือสายใยมันหมดแล้วมันหมดจากเราไม่ได้หมดจากใครนะครับ
ใช่ไม่มี ไม่มี ถึงเขาจะมีไม่มีไม่สนใจแต่เราไม่มีแล้วไง
อืม ครับ ถ้าเรายังมีอารมณ์มีความรู้สึกอยู่แสดงว่าเรายังมีสายใยกับ
ยังมีอยู่
กับเรื่องนั้นกับคนนั้นเหตุการณ์นั้นอยู่
ถูก ถูกยังมีอยู่
มีอยู่มันก็ต่อไปอยู่
มีฮะ
อ๋อ
<laughs> มันก็จะฝันอยู่ เราเห็นมันก็จะยังต่ออยู่ ถ้ามันไม่ถ้ามันมีแต่มันตัดเร็วเนี่ยในอนาคตมันก็จะไปเร็วๆมันเกิดจากการสวดมนต์เนี่ยเกิดจากการเพลิดเพลิน เกิดจากการสวดไปแล้วมันเพลินเพลินแล้วมันเบา
ครับ
ไอ้ตัวเบาเนี่ยไอ้ตัวละแม่มันคานเนี่ย เราสวดทุก ทุกทุกรอบเนี่ย มันจะมีทุกรอบ อาจจะหงุดหงิดมั่งเล็กน้อยแต่ความเพลินมีทุกรอบ
ครับ
มันก็บันทึกอะ คือบันทึกพวกเนี้ยตาหูจมูกนี่บันทึกตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกไง เขาเรียกว่ากรรมไง
ครับ
บันทึกไอ้ที่เราบันทึกทุกวันนี้มันกรรมดีไง กรรมไม่ดีมันมีน้อย เนี่ยจะมาอยู่เนี่ย บันทึกสายใยแห่งกรรมมา
ครับ
ฝึกนานๆเข้าเนี่ยมันสายใยก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราไม่รู้อะไรคงไม่ใช่หรอก ยกเว้นขี้เกียจเนี่ย ขี้เกียจไม่กำหนดไม่สวดไม่พิจารณา ไม่อธิษฐาน
ครับ
มันต้องอธิษฐานทุกวันเนี่ย เช้าอธิษฐานเย็นพิจารณาเช้าอธิษฐานเย็นพิจารณาไง อธิษฐานข้อวัดที่ตัวเองฝึกนี่แหละ จากน้อยไปหามากไง นี่นะค่อยๆทำไป ไม่มีใครทำทีเดียวได้ทีเดียวหรอก เพราะมันต้องพิจารณาว่าเราแก่เนี่ยเราจะทำไง ไม่มีใครดูแลเรานะนอกจากตัวเราเองนะ ถ้าหลวงตาไม่ฝึก ถ้าตายแล้วนะตอนนี้ตายแล้วฮะ
รู้หลวงตารู้ตัวเลยครับ
โอ้ฮะตายฮะยังไงก็ตาย ไม่ใช่ เชื่อหลวงปู่เชื่อหลวงพ่อนะ อย่าไปไหนอยู่อยู่กับข้าเนี่ยอยู่กับเนี้ยอยู่กับไตรสรณคมอย่าไปไหนนาน พอเองชีวิตในอดีตเองปานาเยอะ โชคดีนะถ้ายังมีปลาทะเลนี่แย่เลย
อ๋อครับ
นี่ปลานาเดียว ไม่เชื่อท่าน แล้วเอง ท่านก็รู้นะว่าเองเนี่ยแก่มาถ้าเองไม่ไม่ฝึกกรรมฐานหรือไม่บวชเนี่ยไม่มีใครดูแลเองหรอก ก็จริงท่านรู้ได้ไงเพราะเรา ทิ้งหมดเลยไง มีใครก็ทิ้งมีใครก็ทิ้งไงนะ มันไปเรื่อยๆไงพวกจรยุทธ์มันจะไปเรื่อยๆไง
อืม อ๋อครับ
ลองคิดดูนะทิ้งเขาเนี่ยแล้วเขาไม่ทิ้งเราเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
ครับ
กูตายแน่นอนนะ จำเป็นต้องหนีมา หนีมาก่อนเวลาด้วยโชคดี
หลวงตาบอกว่าขี้เกียจกำหนดครับ การกำหนดนี่เราต้องกำหนดอะไรครับ
กำหนดหลวงปู่ไง เวลาสวดกำหนดจักรพรรดิเนี่ย ไม่ยากเลยสวดไปสวดมาหลวงปู่ หลวงปู่ <laughs> ยังไงก็ทำให้หนูเชื่อหลวงปู่หน่อย <laughs> หลวงปู่มีบารมีเขาว่ามีบารมีเยอะจริงวะแหละ หนูอยากจะได้อะไรสักหน่อยอะไรประมาณนั้นอย่าไปขอมากนะนะ ขออาหารขอเล็กๆน้อยๆก่อนอย่าไปขอนะถ้ามันได้แล้วก็ขอเพิ่มไปเรื่อยๆตอนที่ช่วงที่ขอเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยต้องทำงาน
ครับ
หนักขึ้นนะ
อ๋อ
คืออารมณ์เสียเนี่ยต้องห่างเลยแหละ
ครับ
ต้องสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญต้องจดจ่ออยู่ตลอด แล้วก็ขอใหม่ขอเพิ่มขึ้น จากสิบบาทเป็นยี่สิบบาท จากยี่สิบบาทก็เป็นร้อย จากร้อยก็เป็นพันจากพันก็เป็นหมื่นจากหมื่นก็เป็น แสนจากแสนก็เป็นล้าน จากล้านก็เป็นหลายๆล้านไงทุก
ครับ อ๋อ มันต้องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะ
นี่แนะนำให้นะนะ
ครับ
ถ้าทำก็ได้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้